สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะนำประโยชน์ของ Mass Point Geometry มาช่วยพิสูจน์สูตร นะเกี่ยวกับสัดส่วนของด้านในรูปสามเหลี่ยมนะ เอ บี ซี นะ E อยู่ตรงนี้นะสัดส่วนเป็น เอ็ม เอ็น D อยู่ตรงนี้นะสัดส่วนเป็น พี คิว เราอยากรู้ว่าสัดส่วนของ เอ โอ โอ อี นะ ดี โอ โอ บี มีค่าเท่าไหร่ เพราะในคลิปนี้ก็จะแนะนำนะวิธีพิสูจน์อยู่ สาม วิธีนะใช้หลักการของเส้นขนานนะสัดส่วนโดยดูจากเส้นขนาน สัดส่วนพื้นที่นะแล้วก็วิธีของ Mass Point Geometry นะ ก็ลองเปรียบเทียบวิธีกัน อ่ะมาพูดตัวอย่างให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง สามเหลี่ยม เอ บี ซี นะ D อยู่บนด้าน เอ ซี E อยู่บนด้าน บี ซี นะ สัดส่วนนะสองต่อสาม ห้าต่อเจ็ดนะ เอ อี ตัด บี ดี ที่จุด O นะการเรียนการสอนก็ยังแนะนำเหมือนเดิมนะจากง่ายไปยากก็เอาสัดส่วนเห็นเป็นตัวเลขชัดเจนก่อน แล้วก็แนะนำให้เป็นจำนวนเฉพาะนะสอง สาม ห้า เจ็ด เวลามันตัดกันจะได้หักล้างกันได้ยากๆนิดหนึ่งนะเลยเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเป็น พี คิว เอ็ม เอ็น เดี๋ยวเราจะหาสัดส่วนกันนะ เอ โอ โอ อี มีค่าเท่าไหร่ ดี โอ โอ บี มีค่าเท่าไหร่ เปรียบเทียบกันสามวิธีนะ วิธีที่หนึ่ง ใช้หลักการนะเส้นขนานแล้วก็สัดส่วนความยาวนะ ลากเส้น ดี จี ขนานกับ เอ อี อันนี้ก็เรียกเลขาคณิตเรียกบทสร้างนะสร้างเพิ่มเติม ก็จะเกิดสามเหลี่ยมคล้ายอยู่ สองคู่ ซี ดี จี คล้ายกับ ซี เอ อี หนึ่งคู่ อีกคู่หนึ่ง บี โอ อี นะกับ บี ดี จี อีกหนึ่งคู่ที่คล้ายกันเนี่ยคู่แรกเนี่ย อี จี ต่อ อี ซี เท่ากับ เอ ดี ต่อ เอ ซี อันนี้สองต่อสามนะเพราะฉะนั้นถ้า เอ ดี ต่อ เอ ซี ก็ต้องเป็นสองต่อห้า อี จี เท่ากับ สองส่วนห้า อี ซี ย้ายข้างมาคูณนะแต่ อี ซี นั้นเนี่ย ด้านนี้เจ็ดด้านนี้ห้าสัดส่วนก็กลายเป็น เจ็ดต่อสิบสอง บี ซี มันได้ อี จี แล้วนะ เจ็ดส่วนสามสิบ บี ซี สามเหลี่ยมคล้ายอีกคู่หนึ่ง บี โอ อี กับ บี ดี จี เนี่ย ดี โอ หารด้วย โอ บี ก็เท่ากับ อี จี หารด้วย อี บี อี จี หาไปแล้ว เจ็ดส่วนสามสิบ บี ซี อี บี นะด้านนี้ ห้า ด้านนี้ เจ็ด ก็ ห้าส่วนสิบสอง บี ซี นะ บี ซี ตัดไปแล้วก็เหลือ สิบห้าส่วนยี่สิบสี่ ได้สัดส่วน ดี โอ โอ บี ละนะอันนี้เป็นตัวเลขก็คำนวณให้เห็นชัดเจนนะ หลักการเดียวกันนะลากเส้นเพิ่มตัวอีกหนึ่งเส้น อี เอช หารขนานกับ ดี บี ก็เกิดสามเหลี่ยมคล้ายอยู่สองคู่ C ดี บี คล้ายกับ ซี เอช อี พอเป็นสามเหลี่ยมคล้ายสัดส่วนก็ เอช ดี ส่วน ซี ดี เท่ากับ อี บี ส่วน บี ซี แต่ อี บี ส่วน บี ซี ก็ ห้าส่วนสิบสอง เอช ดี ก็คือ ห้าส่วนสิบสอง ซี ดี เนี่ย แต่ ซี ดี สามจากห้าของ เอ ซี มันก็ได้ เอช ดี คือ หนึ่งส่วนสี่ เอ ซี สามเหลี่ยมคล้ายอีกคู่หนึ่ง A โอ ดี กับ เอ อี เอช เนี่ย เอ โอ ส่วน โอ อี ก็เท่ากับ เอ ดี ส่วน เอช ดี เอ ดี นะ สองในห้าของ เอ ซี เอช ดี หายไปแล้ว หนึ่งในสี่ เอ ซี ตัดกันก็เหลือ แปดส่วนห้า อันนี้ก็ได้สัดส่วน เอ โอ โอ อี ได้สัดส่วน บี โอ โอ ดี ละ ใช้หลักการสร้างเพิ่มเติมนะลากเส้นขนานเพิ่มเติม ต่อไปเป็นการพิสูจน์เป็นกรณีทั่วไปนะสัดส่วน บี อี ต่อ อี ซี เอ็ม เอ็น ด้านนี้เป็น พี คิว นะ ลากเส้น ดี จี ขนานกับ เอ อี นะ C ดี จี กับ C เอ อี เป็นสามเหลี่ยมคล้าย สัดส่วน อี จี ส่วน อี ซี เท่ากับ เอ ดี ส่วน เอ ซี แต่ เอ ดี P นะทั้งหมด P บวก Q นะสัดส่วนก็เป็น P ส่วน P บวก Q อี ซี ย้ายข้างมาคูณละนะ อี ซี นะด้านนี้นะ อี ซี N ส่วน M บวก N คูณ บี ซี มันได้ อี จี ในเทอมของตัวประกอบอันนี้คูณ บี ซี ละ สามเหลี่ยม บี โอ อี คล้ายกับสามเหลี่ยม บี ดี จี ดี โอ ส่วน โอ บี เท่ากับ อี จี ส่วน อี บี แทนค่า อี จี นะ อี บี ก็ M ส่วน M บวก N คูณ บี ซี ตัดกันละ บี ซี นะจัดรูปก็ได้ว่า ดี โอ ต่อ โอ บี มีค่าเป็น พี เอ็น หารด้วย M คูณ พี คิว อันนี้ก็เป็นสูตรทั่วไป ลากเส้นเนี่ย อี เอช ขนานกับ บี ดี สามเหลี่ยมคล้ายคู่แรก ซี ดี บี นะ ซี ดี บี กับ ซี เอช อี เอช ดี ส่วน ซี ดี ก็เท่ากับ นี่นะ เอช ดี ส่วน ซี ดี ก็เท่ากับเนี่ย อี บี หารด้วย บี ซี อี บี M ส่วน M บวก N นะเป็นสัดส่วน ย้าย ซี ดี มาด้านนี้นะแทนค่า ซี ดี สัดส่วนก็คือนี่ C นะนี่ D ก็ Q ส่วน P บวก Q เอ ซี ได้ เอช ดี ในเทอมของ เอ ซี ละเนี่ยสามเหลี่ยมคล้ายคู่ถัดไป เอ โอ ดี เอ โอ ดี กับ เอ อี เอช เอ โอ ส่วน โอ อี เท่ากับ เอ ดี ส่วน เอช ดี นะ เอ โอ โอ อี อันนี้ก็ เอ ดี เอช ดี แทนค่านะ เอ ดี นี่นะ เอ ดี ก็ P ส่วน P บวก Q คูณ เอ ซี เอช ดี หาไว้ละมาแทนค่า เอ ซี ตัดกันไป P บวก Q ตัดกันไปก็เหลือ P คูณ เอ็ม เอ็น หารด้วย เอ็ม คิว อันนี้ก็ได้เป็นสูตรทั่วไป มันวิธีแรกนะ จากง่ายไปยากก็เป็นตัวเลขนะห้าต่อเจ็ด สองต่อสาม ใช้แนวคิดเดียวกันพิสูจน์ด้วยเทอมทั่วไปในเทอมของ พี คิว เอ็ม เอ็น ละนะอันนี้ก็ตรวจสอบสูตรว่าเราคำนวณตรงกับที่ทำไว้ไหมก็ลองแทนค่า เอ็ม เอ็น พี คิว เนี่ยตรงกันได้สัดส่วน อันนี้ก็เป็นวิธีแรกพื้นฐานนะใช้หลักการสร้างเส้นขนานเพิ่มเติมนะความรู้นักเรียนม.ต้นนะ วิธีที่สองเนี่ยใช้สัดส่วนพื้นที่จากสัดส่วนพื้นที่มาเทียบเป็นสัดส่วนความยาวด้านเนี่ย ลากเส้นตรง โอ ซี เนี่ย เกิดเป็นรูปสามเหลี่ยมทั้งหมด ห้า ชิ้น เนี่ย ตัวนี้ สอง แซด สาม แซด มาจากสัดส่วน สองต่อสาม เนี่ย ห้า วาย เจ็ด วาย มาจากสัดส่วน ห้าต่อเจ็ด ด้านนี้สมมุติเป็นตัว x ไปเลยเนี่ย สัดส่วนพื้นที่สามเหลี่ยม ซี ดี บี ซี ดี บี สามชิ้นนี้บวกกัน สาม แซด เจ็ด วาย ห้า วาย นะ ดี เอ บี สองชิ้นนี้บวกกัน สอง แซด บวก x นะ สามเหลี่ยมด้านนี้ นะจุดยอดอยู่ที่เดียวกันสัดส่วนก็แปรตามฐาน สามต่อสองนะมาจากสัดส่วนของฐาน คูณไขว้ก็นะ หก แซด ตัดกันไปก็เหลือ สาม เอ็กซ์ เท่ากับ ยี่สิบสี่ วาย y เท่ากับ หนึ่งส่วนแปด x เห็นไหมใช้สัดส่วนพื้นที่แล้วก็สัดส่วนความยาวนะ สามเหลี่ยม ซี อี เอ ซี อี เอ กับสามเหลี่ยม บี อี เอ สามเหลี่ยม ซี อี เอ พื้นที่คือ สอง แซด สาม แซด เจ็ด วาย สามเหลี่ยมรูปนี้ก็ ห้า วาย บวก x สัดส่วนพื้นที่สามเหลี่ยมแปลตามฐานและเพราะจุดยอดที่เดียวกันก็ เจ็ดต่อห้า คูณไขว้แล้วนะ สามสิบห้า วาย ด้านนี้ด้านนี้ก็ สามสิบห้า วาย ลบทิ้งไปแล้วนะ เหลือ เจ็ด เอ็กซ์ เท่ากับ ยี่สิบห้า แซด แซด เท่ากับ เจ็ดส่วนยี่สิบห้า x y เท่ากับ x ส่วนแปด z เท่ากับ เจ็ดส่วนยี่สิบห้า x เนี่ย บี ดี ต่อ ดี โอ ดูตัวนี้นะ บี ดี ต่อ ดี โอ ด้านนี้เนี่ย ฐาน เอ ซี เหมือนกันเนี่ยเพราะฉะนั้น สัดส่วนพื้นที่กับสัดส่วนความสูงเท่ากัน เนี่ย พื้นที่ ซี เอ บี ก็ทั้งหมดแหละนะ ห้า แซด สิบสอง วาย บวก x นี่คือพื้นที่ทั้งหมด นะพื้นที่เนี่ย ซี เอ โอ ก็ ห้า แซด แทนค่า z ด้วย x แทนค่า y ด้วย x นะ x ตัดกันไปแล้วเหลือ สามสิบเก้าส่วนสิบสี่นะ ดี บี เนี่ย สามสิบเก้า ดี โอ สิบสี่ ก็แปลว่า โอ บี คือ ยี่สิบห้า เพราะฉะนั้นสัดส่วน ดี โอ ต่อ โอ บี ก็เป็น สิบสี่ ส่วน ยี่สิบห้า อี เอ อี โอ เนี่ยนี่ อี เอ เส้นนี้ อี โอ เส้นนี้อยู่ในแนวเดียวกันเนี่ย เพราะฉะนั้นสัดส่วนความยาวด้านนี้เนี่ยเนื่องจากมีฐานร่วมกัน เนี่ยก็แปลตามพื้นที่ พื้นที่สามเหลี่ยม เอ บี ซี เนี่ย ห้า แซด สิบสอง วาย บวก x บี ซี โอ สิบสอง วาย อ่าแทนค่า z ด้วย x แทนค่า y ด้วย x สัดส่วน E A E O สิบสาม ส่วนห้า นะเพราะฉะนั้นสัดส่วน เอ โอ อี โอ ก็ต้องเป็น แปด ส่วนห้านะ มองง่ายๆนะ เอ อี สิบสาม หน่วย นะด้านนี้ ห้า หน่วย ด้านนี้ก็ต้อง แปด หน่วยนะ เอ โอ ต่อ โอ อี ก็ แปด ส่วนห้า แนวคิดแบบที่สองเนี่ยแต่เปลี่ยนเป็นสัดส่วน พี คิว เอ็ม เอ็น เนี่ยเป็นเทอมทั่วไป หลักคิดแบบเดียวกันเลย ลากเส้น โอ ซี มีพื้นที่อยู่ ห้า ชิ้น สามเหลี่ยมอยู่ ห้า รูปเนี่ย เอ บี โอ เป็น x ด้านนี้ก็แปลตามสัดส่วนฐาน เห็นไหมจุดยอดที่เดียวกัน พี แซด คิว แซด อันนี้ก็แปลตามสัดส่วนฐาน เอ็ม วาย เอ็น วาย เนี่ย สามเหลี่ยม ซี ดี บี ซี ดี บี เนี่ยแล้วก็ ดี เอ บี อยู่ในแนวเดียวกันเนี่ย เพราะฉะนั้นสัดส่วนก็ แปลตามฐานนะแปลตามพื้นที่ สัดส่วนนี้เนี่ย คิว พี คูณไขว้กันเนี่ย พี คิว แซด ด้านนี้ก็มี พี คิว แซด ตัดกันไปละนะก็เหลือเป็น คิว เอ็กซ์ เท่ากับ P คูณ M บวก เอ็น วาย ได้ y ในเทอมของ x ละ ทางด้านนี้นะดูอีกทีนะ สามเหลี่ยม C E A B E A เนี่ยสัดส่วนก็กลายเป็น n ส่วน m แปลตามความยาวฐาน เพราะมันมีจุดยอดแล้วก็อยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกัน C E A เนี่ย C E A นะ P Z Q Z N Y สามชิ้นบวกกัน อีกอันก็ M Y บวก x สัดส่วนอันนี้ก็ n ส่วน m เนี่ย คูณไขว้กันแล้วเนี่ย M N Y ด้านนี้ก็มี M N Y ตัดทิ้งไปละ เพราะฉะนั้น z ในเทอมของ x ก็คือ n ส่วน m คูณ พี คิว y ในเทอมของ x z ในเทอมของ x ละเนี่ย ดี บี ส่วน ดี โอ ดี บี ส่วน ดี โอ นะ ฐานร่วมกันจุดยอดอยู่ที่นี่นะ สัดส่วนความยาวก็แปลตามพื้นที่นะพื้นที่ ซี เอ บี กับ ซี เอ โอ พื้นที่สามเหลี่ยม เอ บี ซี ก็ทั้งห้าชิ้นเนี่ยบวกกันเนี่ย ซี เอ โอ ก็ นะ พี แซด คิว แซด นะ แทนค่า z แทนค่า y ด้วย x นะจัดรูป แต่เนื่องจากเราอยากได้สัดส่วน ดี โอ ต่อ โอ บี ก็ลบหนึ่งทั้งสองด้านเนี่ยตัวนี้ลบกันก็ได้เป็น บี โอ เนี่ย กับเศษเป็นส่วนนะเพราะคล้ายๆโจทย์ถามจากตัวนี้ก็ได้ ดี โอ ส่วน โอ บี ละ นะ อยากได้สัดส่วน อี เอ ต่อ อี โอ นะ อี เอ อี โอ นะฐานร่วมกันจุดยอดที่เดียวกันสัดส่วนความยาวก็แปลตามพื้นที่รูปสามเหลี่ยมนะ พื้นที่สามเหลี่ยม เอ บี ซี ห้า ชิ้นบวกกันนะ พื้นที่สามเหลี่ยม บี ซี โอ ก็ เอ็ม วาย เอ็น วาย นะแทนค่า z ด้วย x แทนค่า y ด้วย x จัดรูปพิชคณิตนะตัดกันละ แต่เราอยากได้ เอ โอ ส่วน อี โอ ลบหนึ่ง สองด้านนะ อี เอ ลบ อี โอ ก็เหลือ เอ โอ งั้นสัดส่วน เอ โอ ต่อ อี โอ ก็ P คูณ เอ็ม เอ็น หารด้วย เอ็ม คิว นะนี่ก็เป็นสูตรนะ วิธีที่สาม นะวิธีที่สาม Mass Point เนี่ย Geometry นะให้มวลที่จุดยอด นะมวลที่จุด ดี อี เนี่ย มาดูนะว่า คำนวณค่าได้เหมือนกันไหมเนี่ย กำหนดมวลที่จุด C เป็นสิบนะจริงๆทดเลขเลือกได้หลายแบบนะถ้า C เป็นตรงนี้หนึ่งนะ หนึ่งคูณเจ็ดอันนี้ก็ห้าต้องคูณ เลขเศษส่วนนะ เป็นห้าก็ได้ด้านนี้เป็นเจ็ดนะ คำแนะนำก็คือเดี๋ยวมันจะมีตัวประกอบที่เกี่ยวข้องคือเลขสองกับเลขห้าแนะนำให้มวลของ C เป็นเลขสิบ เดี๋ยวมันจะตัดกันลงตัวพอดีข้างหน้านะ งั้นตรงนี้นะเลือกเป็นสิบด้วยเหตุผลว่ามองเห็นว่าเดี๋ยวมีเลขสองเลขห้านะเป็นตัวคูณตัวหาร พอตัวนี้เป็นสิบ สิบคูณเจ็ด เจ็ดสิบ ห้าคูณอะไรได้เจ็ดสิบ ห้าคูณสิบสี่ สิบสี่กับสิบบวกกันไปยี่สิบสี่นะ ด้านนี้กำหนดมวลเรียบร้อยแล้วนะ มวลที่จุด A มวลที่จุด B มวลรวมนะจริงๆก็คือผลรวมค่าสัดส่วนก็ได้นะเป็นสัดส่วนพื้นที่นะสัดส่วน แต่ทีนี้ขอเรียกเป็นมวลนะ มวลที่จุด C มวลที่จุด B นะมวลรวม เจ็ดสิบด้านนี้ก็ห้าคูณสิบสี่ เจ็ดสิบสมดุลและในแง่ของโมเมนต์ของแรง ด้านนี้สิบ สิบคูณสาม สามสิบ สองคูณอะไรได้สามสิบ สองคูณสิบห้า มวลรวมยี่สิบห้า บนเส้น ดี โอ บี ยี่สิบห้า สิบสี่ เพราะฉะนั้นสัดส่วนด้านนี้ก็ต้องเป็น สิบสี่ต่อยี่สิบห้า มวลที่จุด A มวลที่จุด E นะ สิบห้า ยี่สิบสี่ สัดส่วนความยาวด้านก็ต้องเป็น สิบห้าต่อยี่สิบสี่ มันก็ได้ เอ โอ โอ อี แปดในห้า นะ ดี โอ โอ บี ก็ สิบสี่ส่วนยี่สิบห้า เหมือนกันนะ อ่านเอกสารนะดูวิธีคิดนะว่าสัดส่วนอันนี้ได้มาโดยเร็วหรือโดยช้านะ ถ้าใช้ Mass Point Geometry เทอมทั่วไปบ้างสัดส่วน เอ็ม เอ็น พี คิว คำแนะนำเหมือนเดิมนะเริ่มต้นที่ C เอาเลขอะไรดี นะเดี๋ยวมันจะมีการคูณการหาร พี คิว ก็เอา P กับ M ตัวเนี้ยนะมาใช้ ถ่วง ตัวนี้ด้วย พี เอ็ม พอตัวนี้เป็น พี เอ็ม คูณ N นี่มี M อยู่แล้วอันนี้ก็เป็น พี เอ็น โมเมนต์ของแรงสมดุลละ เพราะฉะนั้นสัดส่วนของมวลนะแนะนำเลยนะ ตรงนี้ให้ใช้เป็น พี เอ็ม พอตัวนี้เป็น พี เอ็ม เนี่ย คูณ Q มวลที่จุด A ตรงนี้ก็ควรจะเป็น คิว เอ็ม มวลรวมก็ พี เอ็ม บวก คิว เอ็ม สัดส่วนเนี่ย ดี โอ โอ บี ก็ดูมวลที่จุด B กับจุด D นะ ตัวนี้นะคูณอะไรได้ ก็ต้องคูณ พี เอ็น จะเท่ากับ M คูณ P บวก Q คูณตัวนี้ เห็นไหมมวลที่จุด D มวลที่จุด B บอกสัดส่วนของ ดี โอ โอ บี เลย มวลที่จุด A มวลที่จุด E ก็สามารถกำหนดสัดส่วนของ เอ โอ อี โอ ได้ทันที อันนี้คือวิธีของ Mass Point Geometry เนี่ย เพราะใน สาม วิธีนั้นน่ะเนี่ยถนัดวิธีไหนก็เลือกใช้ตามที่ถนัดได้เลยนะ ในคลิปนี้ก็แนะนำให้เห็นว่า สาม วิธี ได้สูตรเหมือนกัน นะติดตามประโยชน์ของ Mass Point Geometry ในคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ